โคมยักษ์พี่น้องโคมลมครับ เป็นโคมลมครับ ใส่กระดาษทั้งหมด500กว่าแผ่นครับพี่น้อง นี่ เขาเอิ้นกระดาษนะครับกระดาษแก้ว
เหนียว ติดตะเข็บไปพร้อม นี่ตะเข็บมัน คันบ่ติดตะเข็บเอาบ่อยู่ แต่ว่าสิไปหรือบ่ไปบ่ฮู้เด้อ พี่น้อง ถ้าเบิ่งเอา
โอ้ใช้ลมไปนั่งนี่เหรอ
ไอ้ตัวปะ
นี่ครับเติมลม
อย่างงี้บ่ ยศไอ้ตัวฟ้าดีมันแตก
พูนมันอยู่ ขนาดนั้นมันเป็นปาเต็บสีส้มอ่ะ
นี่อยู่ห่างเตา <laughs> โดนมาพอสว่าสิเต็มเลย
โดนอยู่ พอมันไง
30 นาทีถึงบ่ไม่โดนกว่านั้น
สีโดนกว่านั้น
จนกว่านี่อ้วนผู้ห้องออกกันบ่โอ้จนกว่ามันตั้งขึ้นแล้วพี่น้องนี่ จะเติมควันตัวนี้เข้าไปจนกว่ามันตั้งขึ้นครับมันจะเต็ม มันเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะ ในปล่องนะครับวงกลม
มาเนี่ย นี่เพิ่งร้านเลย แล้วตอนนี้ตั้ง
เพื่อเติมเชื้อเพื่อนก็เติม
ไปท้องโพ
มาไทยไกลก็ได้มาไทยไกลเนี่ย ไทยเนี่ยตั้งเนี่ย เขาไปตั้งนี้ก็ได้ ตั้งทางนี้นะมัน อันยับเข้าอีกลงใต้ๆก็ได้เนาะ ไกลเนี่ยต้องไปไกลดิ
ค่ะสมัครสมานสามัคคีเลยค่ะ
เริ่มอ้วนครับเริ่มอ้วนเตรียมก่อนครับ
เจ๊บอกเจ๊ มึงเอา ใช่ไหม
นี่ครับควันเริ่มเข้าหลายแล้วครับ
เดี๋ยวลิงของเขาของเขา
โอ้ย โอ้ยพี่น้องนี่ครับ ถ้าร่มเข่าก็เริ่มอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับ นี่ครับ ถ้าควันเริ่มหลายมันก็จะเริ่มตั้งขึ้นนะครับพี่น้องตอนนี้ยังกำลังสิตั้งครับ นี่ครับ นี่ครับเริ่มตั้งขึ้นแล้วครับ ส่วนสิเต็มกันใส่เวลาโดนเตือบอยู่พี่น้องนี่ครับนี่ยังพันในว่าเครื่องอยู่ <laughs> ใส่จนกว่ามันจะตั้งมันว่าพอ มันจะตั้งขึ้นไปแนวดิ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆ โอ้ ทางบ้านเฮาเฮ็ดทุกปีบ่พอเนี่ยนี่ โอ้มีการปล่อยโคมแบบนี้ทุกปีมันว่า นี่เลยพี่น้องเอาเริ่มตั้งอยู่แล้วครับ แต่ยังพันอ้วนออกครับ ควันสีดำๆนะครับมันไปอยู่ในโคมนะครับมันออกไปใส่บ่ได้มันก็ดันขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นพี่น้อง
กลุ่มควันนะพี่น้อง เฮ็ดยัดให้มันเต็มเลยครับเต็มแล้วนะ
โอ้ย
มันสิพองหมดเลยครับ นี่ก็ใส่คนปล่อย
นะครับกลุ่มควันดำๆครับอยู่ในโคมนั่นพี่น้อง
กันนะครับประคับประคองประมาณ10 กว่าคนครับ นี่ครับสร้างจอดครับเจ้าของผลงาน นี่ฮะ นี่ครับ
เดี๋ยว
นะครับขอตอนนี้ล่ม โอเคครับ ล่มยังนิ่งอยู่พี่น้อง เราต้องเอาใจซอยอย่าให้มีล่มมากครับ ผมล่มมันที่บอกคือโคม
ครับรอบที่สองก็ รอบแรกนะครับ รอบที่สามเป็นรอบ
ให้เขาปลูกตู้
อาหารหวานข้าว
ให้เขาปลูกตู้จอด
พี่น้องก็ยกเอากันเด้อครับแล้วก็ภาวนาเอา สาธุข้าวของอาขาวดำ
เอา ใส่ประทัดนะครับพี่น้องลูกบอลลูกบอลครับเพิ่มลูกบอล
ยกขึ้นแล้วถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนงจงต่อพระนิพพาน ชั่วกิจการข้างหน้านี้เถิด สา ธุ ครับเอา
โอ้พี่น้อง
อาหารหวานข้าวนะครับอาหารหวานข้าวรอบสุดท้าย
คันมานี่ปล่อยเลยเด้อ
โอ้ยอ้วนอ้วนเนาะพี่น้อง แต่ว่าข้างล่างก็บ่ปุ่งวะนี่ เออข้างล่างมันบ่อ้วน
บอลเป็นหนังสือพิมพ์นำ
พูดครับ
เอาละครับพี่น้อง
ไป
3 2 1ไป จวด
ไปแล้วครับไปแล้ว
พี่ลี่เลย
เออ
โอ้ย มันใหญ่มากพี่น้อง
โอ้ย ไปแล้วครับ
สุดยอด สุดยอด โอ้ยใหญ่แห้งครับพี่น้อง
โอ้ยก็ไปแบบนั้นเอเล่เอเล่ไปเลย มันคือเอเล่เอเล่ไปสั่น
ลมบกให้เต็ม้
โอ ย
เพิ่นประคองยากครับ
โอ้ไปแล้วครับ โอ้
ใส่ให้แต่มันบ่เขาบ่ขึ้นใหญ่
ใส่เต็มมันมาสิแตกป่ะพ่อ
บ่มันแตกเลยว่า
เต็มแตกป่ะ
แตกว่ามันจะ
โอ
เขาบ่ได้เขาบ่ได้
้ ถ้าใส่หลายมันสิแตกครับ
ใส่ลายมันสิแตก
ครับครับ
นี่พอดีเลยนี่
ซ้ำนี่พอดีป่ะพ่อ
พอดีแล้วดิจำนี่พอดีแล้ว
อืม
เดี๋ยวเห็นแล้วสิ โอ้ย
เอานี่
เดี๋ยวมันก็
พี่น้องรอชมอีกนี่ครับนี่ มีกล่องไง ซุ่มติดตามไปเบิ่งอาการไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องนี่ครับ
มันสิขึ้นสูงขึ้นสูง บางโค้งหั่ง
โอ้งามงามครับสวยงามเลย โอ้ขึ้นย่างดีครับนั่นน่ะ
บ่ลงบ่ลงจะจ้างให้มันลงก็บ่ลง
โอ้ขึ้นย่างดีนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับสร้างประเด็นนะครับ นี่ทีมสร้างประเด็นครับพี่น้อง
บ่ยากหรอก ไล่ทั่วไปใส่รถไหลตามโคไปเลยนะ ตัวอยากใส่
ถือว่ามันขึ้นได้ดีป่ะครับนี่ สมบูรณ์มันว่า เออ นี่ครับ
ฟันกระโปงก็ทั้งหมดอยู่นั่น
พี่น้องเพิ่นว่ามันขึ้นสมบูรณ์ดีนะครับแบบนี้ครับ โอเคเลยนะครับนี่
อเพพี่บ่า บ่มีลง